ทางนั้นครับไปต่อได้ปะ
ไปได้ แต่ว่า ขึ้นภูเลย
มันออกทางดำปะ ถ้าออกทางนี้ก็คือออกทางเดียวบ่ อ๋อถ้าไปสุดผุนแล้วก็กลับมาขึ้นภูขึ้นไปหยัง
บ่มีไปแล้ว
บ่มีอ๋อบ้านนี่ไปสุดแล้วก็กลับออกทางเก่า บ่มีเครื่องนุ่งก็เลยมาซักบ่โอ้ยบรรยากาศดี ซักผู้เดียวเลย ผู้ใดมาเอาขึ้นให้บัดนี้ ผู้ใดมาเอาขึ้นให้ ขึ้นทางไหนบัดนี้ นี่ บ่เฮ็ดหยังนี่ เพิ่นขุด
คุณห้องน้ำว่ามันเต็มวะ
ห้องน้ำมันเต็มแล้วขุดใหม่บ่
เออ
เอาอันเก่าอยู่ไส
เด้
อ๋ออยู่นี่เพิ่นบ่มีดูดออก
บ่แล้วนั่น
บ่มี
เงินเฉย
อ๋อมันแพงบ่อยู่นี่
เออ3-4 แสนใช่บ่
3-4 แสนผู้ อ๋อมันมาไกล
ผู้โทรใช้เขาอีกเลย
เออ
ขอบใจเพิ่นนะ
มาแล้ว
ไปนะพี่นะ
ป.3น้ำเดียวคือบ่ใส่ชุดนักเรียน คือเดียวสัตว์
ขอบใจเพิ่นนะเด้อ
ฮะ จังไดเออโอ้เบิ่งอันดังเพิ่นปาแฟด
เออผู้ชายนึง
ใส่ผู้นึง
ลูกเจ้าบ่
เออลูกผู้ถือผ้าอะไรอยากถือผ้าอีกนั่น
ลูกตัวผู้ถือผ้านี่แหละ
ฮะจักปีแล้ว
บ่แม่นแต่
ปีปลายแล้วจะหอด 2 ปีแล้ว
ละ
ปีปลาย2 ปีแล้วจังมีผู้นี้บ่อ๋อผู้ชายก็ไม่ยิง
เออจะหอด
นอนสบายขนาดได้ฮะ เอานี่ สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้สิพาเข้าไปชมบ้านนาไฟใหม่ นะครับเมืองยมราช เป็นจังไดเนาะยังไม่เคยเข้าไปมาจากอะเคยเข้าไปเที่ยวแรกนะครับ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะ บ้านนาไฟใหม่ บ้านนาไฟใหม่ ไฟไหม้บ่
เออเออเออแม่นแม่นแม่น
<laughs> มันจะเป็นไฟไหม้บ่หรือจังไดเนาะ แล้วก็เจ้าเขียนใหม่ไม่เอกเลยเนาะ เมื่อกี้นี่คือ บ้านนาไฟไหม้ คือสำเนียงคือกันมันเลยบ่รู้เรื่องกัน ตอนนี้เด็กน้อยกำลังเริ่มเรียน พักเที่ยงเนาะพักเที่ยงมากินข้าวทุกคน เด็กน้อยขี่รถไฟฟ้าเข้าออกเนาะเพราะน่าจะเป็นทางเข้าออกทางเดียวอ่ะเพราะว่าถ้ามันมีทางลัดเขาคงลัดไปโรงเรียนแล้วทางนั้นฮะ เข้าออกทางเดียวโอ้นี่มีโรงเรียนนะ ร้านค้าอยู่นี่ อ๋อนี่โรงเรียน อันนี้ก็น่าสิพักเที่ยงเหมือนกันแหละ โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านนาไฟไหม้ ไฟไหม้
พอน้ำพอนี่เขาจุ
อันนี้ฮอดปอใดนี่ฮะเป้า อันนี้ฮอดปอใด เรียนฮอดปอใดอยู่โรงเรียนนี่ป.5 ป.1ฮอดป.5บ่ อ๋อ ป.1 ฮอดม.1 ฮอดม.7หรอไปเรียนข้างนอก เดี๋ยวรถเข้ามา นี่เลยอะไรไปเฮียแล้วบ่เนี่ย <laughs> น้อยไปไหนเนี่ยไปก็ จะไปไสกินขนมปะ กินขนมมาเร็ว เอาขนม ขนม
ญาติ
มาไหม บ่เอา ย่าน ย่านนะก็ไปต่อ มาเล่นหรอวะ ฝากผู้สาวหลายขนาดบ้านเนี่ยฮะ <laughs> เห็นยังน้อยขี่จักรยานออกจักรยานเข้า จักรยานไฟฟ้า ถ้าผมมีจักรยานไฟฟ้านี่คือ ไปบ่ฮอดโรงเรียนเลยเบิ่งหลุมสุดทางเลย มอไดสาว มอได
มหนึ่ง
มอหนึ่ง ฮู้จักสาวบีปะ บียมราชเหนือ ฮู้จักอรพิน ไม่อย่างก็ชื่ออย่างก็
สุขสว่าง
สุขสว่างอรพินเนี่ยฮู้จักปะ บ่ฮู้จักหาเรียนนำกันอยู่ตัวมหนึ่ง นะ มันจะมีห้วยเนาะห้วยน้ำอยู่ทางพุ้นทุกคน อันนี้เล็กน้อยมันกินข้าวกับเพื่อซีฮอนเฮือน คือ ถ้าเป็นเอากับประมาณแล้วเนาะ มาก็อาศัยมาชาร์จแบต เป็นอย่างเขาจังบ่เรียนต่อหลายเพราะว่า บ้านเฮือนกับมัธยมมันไกลและส่วนมากเขามากินข้าวเฮือนพอมากินข้าวเฮือนแล้วก็บ่อยากกลับแล้วบัดนี้มันไกล เที่ยวมื้อละ4 รอบพุ่นอ่ะ โอ้มื้อละ2 รอบเนาะไปกลับไปกลับ ร้านค้าอยู่ ว่า สิไปไส เอามีทางไปบ่ทางใดทางน้ำทางหนองได้สะ ทางนี้บ่ไปพาไปเนี่ย มอใดเจ้า
ม.1
มอหนึ่ง มันไกลแล้ว โอ้บ่อนนี่บ่ เป็นเฝ้าน้ำบ่นี่
โดย
มันมีทางเลาะน้ำบ่นี่บ่มีแล้ว อ๋อมีนี่ทางนี้บ่ ทางนี้ไปได้สุดเลยบ่ ทางนั้นฮะไปต่อได้บ่
ไปได้ แต่ว่า ขึ้นภูเลย
ถ้ามันออกทางดำบ่ ถ้าออกทางนี้ก็คือออกทางเดียวบ่ อ๋อถ้าไปสุดผุนแล้วก็กลับมาขึ้นภูขึ้นไปหยัง
บ่มีไปยัง
บ่มีอ๋อบ้านนี่ไปสุดแล้วก็กลับออกทางเก่า เงินเจ้าอยู่ใช้เป็นเงินเจ้า อ๋อไปขอบใจเด้อ เลย งานสิออกไปทางนี้ โอ้เงินหลังใหญ่เลย สบายดีว่ะ บรรยากาศนะครับริมห้วย พุทธเพิ่นเฮ็ดหยังไง โอ้ มันคือไหลมาทางนี้ น้ำยังอ่ะนี่ไอ้
น้ำกระทั่ง
กระทางอ๋อน้ำกระทาง พุทธเพิ่นเอาอีหยังกันอีหยังอ่ะนะ ตุ้ง เอากันไว้เฮ็ดหยัง
กันสลามง่าไม้
อ๋อกันง่าไม้ไป ทางนั้นโอ้น้ำมันไหลแหง ทางนี้ไปบ้านได้นี่น้ำมันไหลมาแต่บ้านได้นี่
ไหลมา เพื่อนเหรอ
มาแต่บ้านท่าพุ่นบ่ทางนี้
แม่
อ๋อ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นซักผ้า
แม่
โอ้เพิ่นมาซักผ้าอยู่หันเลย ลงทางไหน ลงทางใดหน่อยซักผ้านะ อ๋อทางนี้มันมีทางลงอยู่
ต้องไปตุ้มเฮือว่า
ฮะ
ไปตุ้มเฮือไปหน่อยหนึ่งประมาณ50 เมตรเลยนะมีตุ้มเฮือข้ามไป เจ้าข้าม
ข้ามไปแซ่น่ะ
ไปฝั่งนั้นนะเบื้องส่วนเจ้า
อ๋อแต่เพิ่นก็ซักผ้าอยู่หันบ่
นี่
อ๋อ เจ้ามายังซะ
เอาเครื่องเนาะ
โอ้ซักผ้าซักเครื่องอ๋อน้องมาซักละอ้ายเรามาหาบเมื่อ
นี่
โอ้พี่ เลิกขนาดแล้วนี่เนาะ มันหาปลาได้แต่เพิ่นให้หาอยู่นี่
เจ้ายังไม่หาน้ำหลาย
บัด หาไปหาอยู่ไสซะมัน บ่ได้หาเลย
บ่แต่บ่ได้หาเลยจนปิดโครงการของเจ้า
โอ้ นี่เพิ่นซักแล้วเหรอให้อ้ายมาหาบเมื่อ ซักในน้ำเลย อันนั้นเพิ่นกำลังสิซัก มาสิพายังไปเบิ่ง นะเพิ่นกำลังสิซักผ้า ซักเครื่องเนาะ ก็เพิ่นลงนี่ ล่องนี่เฮ้ย <laughs> โอ้ซักเครื่องบ่เบะ ป่าสบายขนาดเนาะ
ลงลูกเอ้ยลงซักน้ำนี่แหละ
ฮะ
แม่ก็ไม่เครื่องน้องว่า
บ่มีเครื่องนุ่งก็เลยมาซักบ่โอ้ยบรรยากาศดี ซักผู้เดียวเลย
เลย
ผู้ใดมาเอาขึ้นให้บัดนี้ ผู้ใดมาเอาขึ้นให้
พ่อแม่นี่แหละหับขึ้นไง
ขึ้นทางไหนบัดนี้ นี่ บ่ เมื่อนบ่
เออมองยาไหม
<laughs> เมื่อนก็อย่ามันติ โอ้ขอถ่ายรูปหน่อยเด้อ นี่ทุกคน วิถีชีวิตไทยบ้าน บ้านนาไฟไหม้บ่ เป็นยังคือเอิ้นนาไฟไหม้ไฟมันไหม้ดู
จ้าแต่พอแต่แม่ที่ลูกเอ้ย
สมัยนี้บ่ไหม้แล้ว
ไม่รู้ไหมแล้วล่ะ
ก็เลยจนเอิ้นว่าบ้านนาไฟไหม้เนาะ <laughs> เดี๋ยวขอขอบใจเด้อ เดี๋ยวสิ ย่างขึ้นเมื่อกี้นี่เขาย่างลงมาในโศกนี่เลยโศกทางควายทางงัวลงแล้วนี่ ควายงัวลงกินน้ำ เย็นขนาดถ้าบ้านเราก็ต้องเป็นแบบทามเป็นแบบ หนองข้างน้ำอ่ะน้ำสงครามแบบนี้แต่ส่วนมากเขาบ่ค่อยไปตั้งหมู่บ้านข้างน้ำสงครามแบบนั้น มีน้อยนะที่อันนั้นอ๋อนี่เพิ่นเกิดถอดเกลือไว้นี่เพิ่นเลยย่างลงไป น้อยนักที่เขาสิไปตั้งหมู่บ้านไว้แบบนั้นเพราะว่าน้ำมันท่วม แต่แถวบ้านผมก็มีอยู่ บางหมู่บ้านครับบ่หลาย เดี๋ยวเขาสิ เดินทางต่อ นะครับ พาไปเบิ่งต้นหาคนละครับก็อ้อมกลับแหละ มันไปต่อได้นะแต่มีอีกบ้านสองบ้านนี่แหละ แต่ว่า มันก็ต้องกลับมาทางเก่าอยู่ดีนะทุกคนเอาพามาเบิ่งบรรยากาศในหมู่บ้าน เงียบสงบนะครับ โอ้โหอันนี้เพิ่น เปิดก๊อกให้เนาะ นี่ คล้ายๆกับบ้านผาด่างเลยเนาะ แล้วก็นี่แล้วก็มี สายใดแต่ละเฮือนมาต่อเมือง สบายดี เงินฟูน
อ่า อยู่คนเดียวเอง
สบายดี เป็นอย่างกันเนาะ อันได้ท่าเหือเพิ่นวะบ่นี่บ่ อ๋อท่าเหือแล้วหลดเอาเหือมันขอเบิ่งหน่อยเด้อ เล็กน้อยเลิกโรงเรียน คน เพิ่นเอ็ดเฮือนกำลังเฮ็ดเฮือนเนาะ อ๋อนี่เฮ็ดเนาะ เพิ่นมีเหือนี่ โอ้ แล้วก็ลากเสือกไปเลย ลากเสือกข้ามไปสวนทุกคน ฝั่งนั้นจะเป็นสวน อ๋อเป็นสวนแล้วก็ ขี่เหือ แล้วก็ลากอันใส่เสือกนี้ไป แล้วก็ข้ามไปฝั่งนั้นเพราะว่าน้ำมันแห้งพายเรือไปบ่ได้เลยนี่ เพราะมันไหลแห้งเกิน ต้องใช้เสือกแล้วก็สลิง แล้วก็ข้ามไป หดสวนหดให้ เอา เฮ็ดหยังนี่
ยากมัน
เพิ่นขุด
คุณห้องน้ำว่ามันเต็มวะ
ห้องน้ำมันเต็มแล้วขุดใหม่บ่
เออ
เอาอันเก่าอยู่ไส
เด้
อ๋ออยู่นี่เพิ่นบ่มีดูดออก
บ่แล้ว
โอ้ดูดก็บ่เรื่องเงินเอาเว้ย
บ่มี
เงินเฉย
ดูดก็มันว่าเรื่องเงินเรื่องคำ
อ๋อมันแพงบ่อยู่นี่
เออ 3-4 แสน
3-4 แสนผู้ อ๋อมันมาไกล
มาไกลเด้
ผู้โทรใส่เขาอีกเด้
อันนี้ปอได้นี่สามปอได้นี่
ป.3
ป.3เฮียนอยู่นี่
เออเฮียนหมดเลยนี่
อันนี้ปอได้นี่
ตัวเดียวนั่นเหรอ
เอ้าเอื้อยน้องกันบ่นี่
นอนไว้ถ่ายภาพเพชรเนาะ
ฮะ
สิได้ลูกคนนอนไว้โพดว่ะ
นอนไว้แล้ว
เป็นหยังลูกเจ้าบ่แม่นลูกเจ้าอันนี้เหรอ
นี่ลูกเฮาหาลูกเฮาได้ที่นี่สองคนเด้ค่ะ
ป้าอันนี้ลูกเจ้า3คนเหรอนี่
อ๋อนี่ลูกน้อง
2คน
ลูกลุง
ลูกลุงอันนี้ลูกเจ้านี่ลูกเจ้าอันนี้ปอได้นี่
ป.3
ป.3เดียวคือเดียวเบิดมากินข้าวบ่นี่
เออเรื่องเงินเข้า
วันนี้สิไปอีกบ่ตอนบ่าย
ไป
อ๋อไปอีก
ถ่ายนั่นลูกช่องลูกพ่อเพชรที่นี่
อันนี้เพิ่นสิเอ็นเฮือนทางไหนนี่เฮือนไผ
นอนอยู่ตารางคุณดิเต็มตารางเลย
อ๋อลูกบ่
เออสองคนนั่นแหละ
บัดนี้ทางนี้หาไปสุดนี่แล้วไปไสบัดนี้มัน เข้าทางใหญ่บ่ได้บ่ ไปทางนี้ไปสุดนี่มันเข้าทางใหญ่ได้บ่เข้าทางดำ ได้บ่
เข้าทางดำ เข้าบ่ได้แล้วทางดำไปทางวิ่งทางดำ
มีทาง
ต้องออกนี่กับเข้าทางเก่านี่
เออเอาทางเก่านี่ทางดำบ่มีมันจำพาเลยทางนี้
อ๋อไปสุดผาเลยทางนี้
สุดผาเลยก็แล้ว
บ้านหยังจากทางหน้านี่บ้านหยัง
บ้านนบอน
บ้านนาบอนกับเบิดเลย
มึงเข้านาบอนชุด
อ๋อชุดก็ได้สิได้กลับมาคือเก่า อ๋อ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดแนวกินด้วยนะ <laughs> เพิ่นหิ้วขาขึ้นไปเลยโอ้ เพิ่นซื้อมาเท่าไหร่ อันนะ บ่อยู่นี่เพิ่นขายให้ได้นะ
350,000
350,000โอ้อยู่นี่กินเบิด กินเบิดคู่คนเลยบ่ บ่ งัวน้อยอันนั้นนะที่เพิ่นหิ้วขึ้น <laughs> กินเบิดคู่คนเลย
แม่นกินมื้อคู่คนผู้เป็น อาหาร
350,000ประมาณพันกว่า อ๋ออันนี้เพิ่นไปเฮ็ดเฮือนทางใด
นี่แหละ
เงินนี่แหละ
เฮือนนี่บ่
แม่นล่ะ
ใช่
อ๋อ SM อยู่ ป่า มีแต่เฮือนหลังใหญ่ๆน้ำบ่เคยท่วมบ่แถวนี้
บ่เคย
บ่เคยท่วมเลยป่ะใกล้น้ำก็บ่ท่วม
ปี2011ท่วม
ปีเขื่อนแตกบ่
บ่ได้แตกแต่เพิ่นปล่อยแบบมัน
อ๋อ เอาปล่อยน้ำเทินทางเทิงพุดลงมา
แบบว่ามันเพิ่นก็ยังทันประสบการณ์ ยังทันรู้วิธีว่า
อ๋อ บัดนี้ท่วมขึ้นฮอดไส
โยประมาณเพียงเอวเลย
เพียงแอวยืนอยู่นี่
มุงนี่ฮะ
แต่ว่าก็เฮือนสูงก็บ่เป็นหยัง
บ่ท่วมแต่นี้ตารางซื่อๆ
ประมาณ
ประมาณ2011
โดย
2011เนาะปีนั้นเนาะ
2011
ประสบแต่ ทางบริษัทเพิ่นยังบ่ทันประสบการณ์
อ๋อ แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังซะบ่เพิ่นเล่นน้ำหมานึกว่าเพิ่น <laughs> ขูดจัง เอากินขนมบ่น้อยๆนี่ กินขนมบ่
โอ้มีก็กินแล้วนี่ <laughs>
มาเลย มาเอาขนม นะ ทูงามๆเด้อนักเรียนน่ะเออ
ขอบใจเพิ่นนะ
มาแล้ว
ไปนะพี่นะ
ป.3น้ำเดียวคือบ่ใส่ชุดนักเรียน คือเดียวซะ
ขอบใจเพิ่นนะเด้อ
ฮะ จังได
มานะ
โอ้เบิ่งอันดังเพิ่น <laughs> อะไรเด้ อ่ะไปใส่แล้ว
นั่งไปไหนไปไหน ไปไหน ยังไปไหนยัง อียังไปไหนนี่
ไปยัง ไปยังให้ผ่านไปทางนั้นบ่
เออเพิ่นเอาไปทางพุ่นน่ะ
เอาแต่อันนี้เอาไว้ให้ผู้เฒ่ากิน
ขอบใจ
ใจหลาย
ไปทางพุทธบ่ <laughs> ไปแล้วไปสิไปทางนั้น โอ้ไปเบิ่งเพิ่นกำลังสิเฮ็ดเมนูเด็ดได้ฮะ เพิ่นสิปิ้งหมาบ่
แม่
โอ้ ป่ากลิ่นหอมขนาดเนาะโอ้ จากเฮือนใจน้อยๆนี่ฮะ เอามาเรียกว่าเอา ขนม นี่
ผู้ใหญ่ก็กินบ่ได้
เอ๊ะไปนะก่อนกิน
ผู้ใหญ่ก็อยากกินบ่อ่ะทุก่อน
ถูกก่อนถูกก่อนถูกก่อน
ทุไว้
กู บ่ฮู้ความ
ความเล่า
บ่ฮู้ความลาวฮู้แต่ความเด้
แม่นี่น่าจะกินเลยเอ๊ะนะไปนะก่อนไปเอาขนมไหม
อีดาบลี
ผมโง่เนาะ
โอ้
ทุเนาะเด้อทุเนาะเด้อ
ฮะอันนี้ผู้เฒ่าบ่
เออ
เอาผู้เฒ่า
ปากนี่แหละ
บ่ผู้สาว
ได้
ก็บ่ได้แล้วมีลูกแหละ
ว่าเพชรเนาะเนาะเนาะ
ฮะเงิน
ผมขอบใจเด้อ โฉกมัน
ทางไหน เพราะโอ้ตอนตก
เหรอ
ทางนี้ เอาผู้น้อยทางในท้องเด้อ
โอ้คันเฮาบ่ปากก็บ่ได้กินเลยพวกนั้นนะเด็ก
แม่คนเด็กสองคนน้อยคนเด็ก
เออ
ฟังเพศ
ไหน
พ่อ
นั่นดิ
ประเภท
เพศนั่นดิ
โอ้ย
พ่อแพ้เลยพวก
มีสองคนน้อยน้ำอีก
ฝาแฝด ฝาแฝดผู้หญิงนึง
ฝาแฝด
ใส่ผู้นึง
ผู้ชายนึง
ลูกเจ้าบ่
ลูกถือผ้าแหละอยากถือผ้าอีกนั่น
ลูกผู้ถือผ้านี่แหละ
จักปีแล้ว
บ่แม่นตอนนั้นลาน
ปีปลายเลยแล้วจะหอด2 ปีแล้ว
ปีปลาย2 ปีแล้วจังมีผู้นี้บ่
จะหอดนี่แหละ
เออ
ต่อกันบ่นะ
ต่อกันนะ
ป่าอันนี้กาแฟบ่นี่
แล้วตัวนี้หมูท่านหู
ยักษ์ยังทันหู
มีจักคนแล้ว
โอ้ยจะเพศไล่นะกันเนี่ยเอ้ย
สี่คนเด้ลูกกกเฮานี่ดิ
ตอนนี้ก็เพศตอนนั้นก็เพศแต่ไม่ได้แล้ว
ลูกกก อันนั้น
สองนะ
แฝดสอง
ลูกปัวตัวนี้
ใช้อีกผู้หนึ่ง
ปลาห่วยปลาเนี่ย
สามเนี่ยสี่จะท้องฮะ
สี่ใช้ทองนี้
1 2 3 4บ่
สี่ใช้ทองนี้
อ๋อ4ใส่ท้องบ่แม่น5
เออ
ใส่ท้องนี่นับ4บ่แม่นนับ5บ่
แล้วตัวที่สี่เนี่ย
เพิ่งแฝดน้อยกว่านะบ่กินนม
ปลาลูกตัวนี้
อ๋อ
นอนแล้วนี่ไป
ใส่
เด้
ใช่
ป้าคือนอนสบายแท้
ยิงซ้ายเลย
เอ้านมวันนี้เป็นนมผงบ่
บ่ อมลิ้นซื้อออกนมเนี่ย
ยาแล้ว
อ๋อออกนมแล้วแต่อมลม
อมลิ้นเยอะ
โอ้ แฝดชายหญิง
แม่น
อ๋อผู้ชายก็ไม่ยิง นอนสบายขนาดนี้ฮะบ่ตกเตียงอีก แล้วลูกเขาเลยกิ้งอุ้มรูปอุ้มรูปแล้ว
กิ้งดอก
สี่พอดีห้านะเพิ่นนับในท้องอ่ะเป็นห้า
ที่ท้องแล้ว
โอ้นับในท้องเป็นสี่
มันออกท้องเป็นห้าไปแล้ว
นี่ โอ้
นี่อ่ะ
เอามาแต่ไสแนวกินอยู่นี่บ่ แนวกินที่หิ้วขึ้นไปเมื่อกี้นี่
กินอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เลี้ยงไว้แล้วก็เอาไปเลย
แม่นแม่นแม่น
อ๋อนึกว่าซื้อมาทางอื่น
อ๋อซื้อเขาซื้ออยู่พวก
อ๋อ ซื้อน้ำเขาเลี้ยงไว้หาบอกกินของเจ้าของอ๋อ ป้าจักพูดอ่ะนะ
โอ้หลายคน
หลายคน
น้องนี่นะกินนะ
ออกกันคนเท่าใด
คนละ40-50 พัน
40-50 พันแล้วก็แบ่งกันแหละ
แม่น
อ๋อป้า บอกกล้าขึ้นไปดอกทุกคนบอกกล้าเบิ่งมันสิผิด
เออเพิ่นว่าว่าจะสิไปขึ้นได้
เพิ่นได้แนวกิน
แม่นแหละ
ว่าอายได้
อายได้ติ
เออ
ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ด
เพิ่นก็ยอดคิด
พอมาเห็นเลยกำลังหิ้วขึ้นอันนั้นเลยหิ้วขึ้นบันไดเลย ว่า มาแถวนี้ฮะคือเป็นอาหารปกติเนาะบ่ผิดถ้าอยู่ฝั่งนั้นแถวผิด
แม่น
แต่อยู่นี่ฮะกิน เป็นอาหารที่กินได้ปกติ
นั่นแหละ
แต่ว่าเฮานี่พิวาระพิเศษได้เนาะจังมีกินอันนี้กินแบบนี้ฮะ แม่นบ่ กินหรือยังใช่บ่ โอ้น่ะเพิ่นตักน้ำ อันนี้น้ำยังนี่น้ำกินบ่
น่ากินนี่แหละ
โอ้ป่าเลิกแท้ 6-7 เมตร เบิดบ้านนี่กินบ่อนเดียวนี่บ่หรือว่ามีหลายบ่อน
หลายบ่อนนี่เรื่องเฉพาะในเรื่องนั้น
จะครอบครัวนี่10แถวนี้บ่ ทางอื่นเขาเจ้าก็ขุดเอาอีก อ๋อ ขุดคือเดียว ป่าเพิ่นซอยกัน โอ้ เลิกแข็งแต่นี้ลงไปก็ 5-6 เมตรแล้วนี่ นี่ทุกคนเขาก็กลับออกมาแล้วนะครับบ้านนาไฟไหม้นะครับเพื่อนว่าเหลือแต่บ้านนาอีกก็
นาอันป่าวิชัย
ป่านาป่าวิชัย มันนาวิชัยหรือเปล่า
อืม
วันนี้ก็เชียร์กลับออกไปแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งทางออกนะครับมันจะมีแยก ทางหนึ่งอ่ะตรงนั้นหาแยกเข้าไปตรงริมหนองเลย อันห้วยเนี่ยก็ สัตว์เนี่ยก็ <laughs> จำไม่ได้แล้วมันหลายที่เลย อ๋อเหมือนลงสีเข้า
อืม
ป่าลงสีเข้าไงกันนะ
เอาไปบ่เฮ็ดเอ้า
ลงสีเข้าแบบนี้อันนี้คือทางหนึ่งเข้าบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ทางเข้าบ้านทางเข้าหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางนี้เข้าไปนี่สิไปเข้าไปในคลองเลย นี่นะ ออกไปทางหน้าเป็นโรงเรียน น้อย โรงเรียนประถมทุกคน อันนั้นอีกจักหน่อยก่อน เบิ่งว่าเขาเจ้าเฮ็ดอย่างดีเลยนี่เฮ็ดเทื่อเดียวจบเลยหัวปูนทางนี้ หัวปูนแล้วก็เอาลวดมาใส่ หัวปูนเอาลวดมาใส่เลย แล้วก็มีบ้านกระจายออกมาเรื่อยๆนะ บ้านที่นั้นเจ้ากระจายมาเรื่อยๆ เบิ่งเล็กน้อย สบายดี กินขนมบ่ผู้ใดแล่นหนีเมื่อกี้นี่ มันนี่เหรอบ่แม่นกินนมบ่ กินขนมบ่ จะขนมให้กินเห็นบ่ กินบ่ เอาขอขอบใจ ทุ เอา เอานี่ เป็นหยัง ย่านบ่เอาไปเฟื่อนะ เอาไปเฟื่อมานะ โอ้ยอีกผู้นึงบ่อยู่เทิงผู้เอาฉันเอาให้ผู้อีกผู้นึง เอา กิน มาได้สายเบะ มาได้สาย อ่ะกินขนม
เอาขนม
หน่อย
ใจหลายๆ
ว่าย่างมาตะไกลเนาะบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนแล้ว
บ่ฮ้อนแล้ว นี่เบิ่งโรงเรียนไปทางนี้ เฮียนนะครับเล็กน้อยเมื่อกินข้าวเนาะกลับมาอีกที่ประมาณบ่าย 2นี่แหละ โรงเรียนบ้านนาไฟไหม้ทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราสิ มา โรงเรียนนี้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยพาทุกคนมาชมบ้านนาไฟไหม้ นะครับเดี๋ยวก็สิ กลับออกไปแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ